คุณแม่ตกใจหลังครูส่งรูปลูกชายนั่งร้องไห้กลางห้องเรียนก่อนรู้เหตุผลเป็นอะไรทำเอาน้ำตาไหลตามเลยทีเดียวข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวของผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อไพรินนะคะซึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความโดยเจ้าตัวนั้นตกใจสุดขีดค่ะเมื่อครูส่งภาพของลูกชายที่นั่งร้องไห้กลางห้องเรียนมาให้ก่อนที่จะรู้ความจริงสุดพีคนะคะซึ่งเธอได้ระบุเขาว่าคุณครูส่งรูปลูกร้องไห้มาให้ดูแม่ก็ตกใจใจหายวับในใจก็เอ้าลูกแม่เป็นอะไรพอคุณครูบอกมาว่าเขาซึ้งทำการ์ดวันแม่เลยร้องไห้แค่นั้นแหละน้ำตาแม่ไหลตามเอ็นดูจังลูกรักของแม่แม่ก็รักลูกมากนะครับแม่ดีใจแล้วก็ขอบคุณที่หนูเกิดมาครับทุกเช้าก่อนลูกจะไปโรงเรียนและก่อนจะนอนฉันจะกอดและหอมลูกทุกวันและบอกลูกทุกวันว่าแม่รักพี่บีทนะครับเจอกันตอนเย็นหลังเลิกเรียนครับลูก #เอ็นดู #พ่อหนุ่มอ่อนไหว #แม่รักลูกครับซึ่งหลังจากโพสต์นี้นะคะได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้ถูกชาวเน็ตเข้ามาแสดงความเอ็นดูน้องเป็นจำนวนมากและก็แชร์ต่อไปอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ